มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรุงไทยแจ้งวันปิดปรับปรุงแอปเป๋าตัง ธนาคารกรุงไทยนะคะออกประกาศผ่านทาง Facebook เตรียมปิดปรับปรุงแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อยกระดับการให้บริการต่างๆนะคะ โดยจะปิดปรับปรุงในวันพฤหัสบดีที่ แปด เมษายน สองห้าหกสี่ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึงวันศุกร์ที่ เก้า เมษายน สองห้าหกสี่ เวลา หกนาฬิกา ทางนี้ในวันและก็เวลาดังกล่าวลูกค้าจะไม่สามารถใช้บริการต่างๆภายในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ ธนาคารขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ